นะครับ เน้นกำชับ มาตรการให้ดำเนินการตามกฎหมาย ที่ทางจังหวัดนะครับ ได้ออกมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2540 ครับก็ได้อนุมัติ อนุญาตนะครับในการ อนุญาตในการให้อนุญาต แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการควบคุมข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขและคำสั่งจังหวัดศรีสะเกษโดยเคร่งครัด
ทีนี้ท่านผู้ว่าก็เป็นห่วงโดยเฉพาะของเราเนี่ยจุดขายของเราไม่ใช่ music ไม่ใช่ดนตรี จุดขายของเราคือสวนสาธารณะใช่ไหมครับเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอพยุ
นะครับทำ MOU ข้อตกลงในเรื่องการจัดกิจกรรมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้
ข้อตกลงฉบับนี้ทำขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 ระหว่างอำเภอพยุโดย ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอพยุกับสวนไทยนาทองดีโดยนายบุญประคองศรีแดดซึ่งมี
เนี่ยดีขึ้นเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ไม่มีกฎหมายที่เขาจะนัดเราก็
ก็ขอ
เอามาอีกแล้วไม่บอกอีกฉบับ
แนะนำตัวกับทุกท่านนะครับการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับผมก็อยาก
ส่งเสริมก็อยู่ภายใต้มาตรการการควบคุมโรคนะครับ ท่านรอง
ตรงนี้ก็เป็นที่นอน